สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดูดวงความรักประจำเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ หรือคนที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าบรรยากาศความรักโดยรวมของชาวกุมเนี่ยในเดือนมิถุนายนเป็นไงกันบ้างนะคะ เปิดมาก็เป็น The Empress The Fool Hangman เดือนนี้ชาวกุมจะอึดอัดหน่อยอ่ะ เพราะว่าเดือนนี้เหมือนกับว่า เป็นเพราะเราหรือเปล่า เราไปพยายามอยากจะดูแล อยากจะเอาใจใส่ อยากจะแบบว่าดูแลเขามากๆ แต่ว่าเดือนนี้แฟนเราเขาเหมือนกับแบบว่าอยากจะแบบเป็นอิสระ อยากจะแบบ ก็อยากชิลๆอะไรเงี้ย แต่แบบลัคนาราศีกุมเหมือนกับฉันอยากดูแลเธอ ฉันอยากใกล้ชิดเธอ ฉันอยากเจอเธออะไรเงี้ย มันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมีความอึดอัดคับข้องใจกันอยู่บ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี้ยนะ แต่ว่าถามว่ามันจะยังเคลียร์กันได้ไหม อะไรกันได้ไหม มันก็ยังจะเคลียร์กันได้ไปด้วยกันได้ค่ะ ค่อนข้างจะโอเคนะ มีทิศทางในการเคลียร์กันได้ เป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นเดือนนี้ลัคนาราศีกุม ถ้าแฟนเขาอยากจะ มีเวลาส่วนตัว มี safe zone ของเขาก็ต้องปล่อยเขาบ้างนะ ก็พยายามหันหน้าคุยกัน ก็ถามว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีไหม ไม่ได้แย่ค่ะ เพราะว่ามันก็ถึงแม้มันจะมีความอึดอัดอยู่ในความสัมพันธ์บ้าง เพราะว่า เวลาไม่ตรงกัน ความต้องการไม่ตรงกัน แต่สุดท้ายมันจะมีการพูดคุยตกลงกันเคลียร์กันได้ แล้วก็สามารถดำเนินหน้าต่อไปได้ด้วยดีนะคะ ในบางคนอาจจะมีการเขาเรียกอะไร ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตหรือในการคบกันอะไรแบบนี้ให้มันเดินทางไปมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร มีจุดอึดอัดแล้วก็มาเคลียร์กันแล้วจนหาจุดลงตัวได้ของกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ ของลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนเนาะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูสิว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมในแต่ละไทยเนี่ยเป็นยังไงขอดูคนที่มีคู่ก่อน มีคู่มีแฟนก่อน9ถ้วย 5ไม้เท้าเหรอ 6ถ้วย 7ถ้วยเพ้อนะเนี่ยลัคนาราศีกุมที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยควีนถ้วย คือบางครั้งเนี่ยเท่าที่ดูจากไพ่ คุณเองบางครั้งบางคนเนี่ย เหมือนความคิดตีกันเองอะว่าแบบ ระหว่างแฟนเก่ากับแฟนใหม่เท่าที่เห็นเนี่ยเหมือนคุณเอง อยากให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย อาจจะมีบางครั้งบาง คราวบางอารมณ์ที่แบบไปหวนคิดถึงว่าทำไมความสัมพันธ์ตรงนี้ เอาความสัมพันธ์ณปัจจุบันอะไปเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์แบบเก่า คนเก่าคู่เก่าคู่ครองเก่าอะไรแบบเนี้ยหรือคนรักเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบคิดมากหรือว่าบางครั้งบางคราวแบบ ถ้า เหมือนความรักครั้งเนี้ยมันดีก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบเก่าคืออย่าเปรียบเทียบความรักในปัจจุบันคนรักในปัจจุบันกับคู่ครองคนเก่านะคะมันจะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากแล้วก็เหมือนช่วงนี้ความคิดตีกันเองคนเก่าดีคนเก่าไม่ดีความเหมือนกลัวบางคนก็กลัวว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันจะไปเป็นแบบเดิมเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยอยากให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอย่าไป มองสิ่งเก่าๆหรืออย่าเอา ความรักครั้งเก่าคนรักคนเก่ามาเปรียบเทียบกับคนใหม่คนใหม่ก็คือคนใหม่ค่ะ แล้วเดือนนี้ ไม่งั้นอ่ะมันจะทำให้ความ เขาเรียกอะไรอ่ะความสัมพันธ์ของคุณมันจะเดินหน้าต่อไปมันเหมือนมันติดอะไรอยู่บางอย่างเพราะฉะนั้นวางอะไรที่มันเป็นเก่าๆอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะถ้าแล้วก็อีกกรณีหนึ่งมันก็มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าเพื่อนเก่าคนเก่าๆจะติดต่อกลับมาก็อย่าไปเพ้อฝันว่ามันจะ ไปด้วยกันได้นะคะมันเป็นไปบ่ได้แล้วเพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาเกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นเข้าใจไหมจ๊ะ อ่ะขอดูหน่อยคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คิงถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า High Priestess 8ไม้เท้าโหมีการทำงานของความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เหมือนทั้งคุณและเขาพยายาม เข้าหากันค่อนข้างเยอะแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย มันมีการส่งเมสเสจอาจจะมีการส่งเมสเสจอาจจะมีการพยายาม ทำงานในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคนะมันค่อนข้างมั่นคงนะ คุณสองคนอาจจะไม่ได้คุยกันหวานแหววในเรื่องแบบ รักเธอชอบเธอหรืออะไรอย่างนี้แต่มันจะมาในลักษณะการ คุยกันในเรื่องชีวิตประจำวันทั่วๆไปอะไรแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานการเรียนการเงินอะไรแบบนี้มากกว่าค่อนข้างจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหนักแน่นอยู่เหมือนกันนะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีได้อยู่นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคือเหมือนต่างคนต่างชอบกันแหละคุยกันแหละแต่แบบมันไม่ได้มีความหวานอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนี้เท่าไหร่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมองไปในทิศทางข้างหน้ามองอนาคตข้างหน้ามากกว่า ความเพ้อฝันว่าอุ๊ยรักเธอหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยมีไอ้เรื่องแบบนั้นแต่มันจะเป็นการคุยที่แบบ การวางแผนในชีวิตการทำงานการเรียนหรือใดๆก็แล้วแต่อย่างนี้มากกว่าค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะค่อนข้างโอเคเลยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าคุณคุยกันในแบบเนี้ยมันก็ถามว่ามั่นคงไหมค่อนข้างมั่นคงนะในความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่าเหมือนคุณทั้งคู่กำลังมองหา จุดร่วมกันเหมือนมองหาคนที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้แบบยาวนานอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคนะคะ ถึงแม้จะไม่หวานแต่มั่นคงก็เอาไปเถอะ นะอ่ะคนโสดของเขาขอดูหน่อยสิ Two of Cups 9เหรียญ สามดาบทำไมล่ะ ทำไมล่ะ Justice ทำไมล่ะ จริงๆคนโสดเนี่ยเท่าที่เห็นเหมือนกับน่าจะไปแอบชอบใครเข้าแล้วแหละ นะสักคนหนึ่งแอบชอบเขาหรือเปล่าทีนี้ ไปเจอคนอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เลยเหมือนเป็นการแอบรักแอบชอบอะไรแบบนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยฉันเจ็บปวดใจรอบที่สองอะไรอย่างนี้ รอบที่สองรอบที่สามมีมีดปักอกคาอกอีนี่มันคาอกกูอยู่ทำไงดีทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่แอบชอบเขาต่อไปอะไรแบบเนี้ยเหรอ ก็ดีค่ะถ้าเขามีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปนะอันนี้ก็ไม่แนะนำอยู่แล้วเนาะผิดศีลข้อ3แต่ถ้าเขายังไม่แต่งงานกันก็ค่อยว่ากันดูไปก่อนอาจจะแบบแอบชอบเขาอะเหมือนแอบมองแอบส่อง แต่เขามีแฟนอยู่แล้วฉันก็ไม่สามารถทำอะไรไม่ดีได้ก็ได้แต่แอบชอบซ่อนๆอะไรแบบนี้ไปช่วงนี้เดือนนี้ลัคนาราศีกุมก็จะมีพวกที่เป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วกับพวกคนโสดเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ในห้วงอารมณ์เพ้อนีอะไรอย่างเงี้ยชนีฮีโบเนาะไม่งั้นก็เป็นผู้ชายไฟเผือก แบบ มันเป็นอารมณ์เพ้อฝันมันเป็นช่วงที่แบบ โอ๊ยเธอแบบ แอบชอบแอบรักฉันชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จะแบบเอา เพ้อฝันเรื่องความรักในบางอย่างที่แบบ มันอยู่ในอากาศที่มันเป็นไปไม่ได้อะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะมีการเปรียบเทียบความรักคนใหม่กับคนเก่าแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่อยู่ในห้วงอารมณ์อะออกมาให้ได้นะแล้วมันจะค่อนข้างโอเคนะจ๊ะอ่ะไหนขอดูคำแนะนำจากน้ำแดงหน่อย น้ำแดงบอกให้เดินหน้าต่อไปค่ะอะไรที่มันมั่นคงดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดีต่อไปอย่าไปนึกถึงอะไรที่มันเป็นหนหลังอะไรแบบเนี้ยนะมันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันก็จะทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดความตะขิดตะขวงใจได้อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำบรรยากาศให้มันดีต่อไปแล้วก็ถ้าเราเจอคนที่ดีก็อยู่กับคนเนี้ยถ้าคนปัจจุบันมันดีก็ไม่จำเป็นจะต้องหวนไปคิดถึงอดีตถูกต้องไหมคะคนเก่าก็ปล่อยให้มันสวดเขาเรียกอะไรกรวดน้ำอุทิศให้ไปก็จบก็คือจบไปเลยส่วนใครที่ ไปแอบรักแอบชอบเขาอะไรแบบนี้ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วก็เดินออกมาค่ะเป็นการแอบรักแอบชอบได้มันไม่ผิดแต่ถ้าเราเดินหน้าจะแย่งอันนี้คือผิดแล้วนะ ลัคนาราศีกุมสิ่งที่เตือนก็คือให้อยู่กับความเป็นจริงค่ะในเดือนมิถุนายนเนี้ยอย่าอยู่กับความเพ้อฝันอย่าอยู่กับความที่มันเป็นอดีตหรืออะไรแบบนี้นะคะอ่ะก็เป็นภาพรวม ของความรักของคนลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนนะคะไว้เดือนหน้าเป็นยังไงค่อยกลับมาดูกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ